ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้ครูทัตอยู่ที่อ่านี่ค่ะ เป็นสวนยางพารา นะคะ สวนยางพาราซึ่งไม่มีบ้านคนเลยนะคะนะคะ เมื่อกี้นะคะ ตอนเดินเข้ามาเห็น ไก่ป่านะคะ บินออกจากตรงพื้นที่ตรงตรงที่จะตรงเนี้ยใกล้ๆนะคะ นี่เนี่ยเนี่ยนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าที่เขาบินออกน่ะเขา วางไข่หรือเปล่านะคะครูทัตอยากเจอมากๆที่ที่นาตัวเองก็มีไก่ป่าเยอะนะคะ ก็พยายามที่จะ เสาะหาว่าเขาไปไข่ตรงไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะว่า ที่แม่เขาบินออกเมื่อกี้มันเป็นรังเขาหรือเปล่า นี่ค่ะ ดูพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ถ่ายให้ดูนะคะว่าพื้นที่เป็นสวนยางพาราค่ะ พื้นที่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ไร่ค่ะ รอบๆไม่มีบ้านคนนะคะนะคะ เป็น สวนยางทั้งหมดเลยนะคะ เป็นไร่มันนะคะ นี่ที่ที่เขา อ่า ปลูกต้น อ่าจิกเต็งรังค่ะนี่ เป็นไม้ป่าหายาก แล้วก็เห็นไก่ป่าบินออกจากตรงนี้เลยค่ะ มาดูค่ะนี่ ว้าว เห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยนะคะ นี่คือ รังของไก่ป่าค่ะ พอดีเจ้าของนะคะ เอาฟางมาไว้ตรงนี้เหมาะเลยนะคะ แล้วเขาก็ ปิดอ่าตอนแรกปิดอย่างนี้นะคะ นี่นี่นี่ลักษณะนี้ค่ะ นี่เรามาแล้วก็จะมองไม่เห็นเขาคงจะเข้าเนี่ยเนี่ยพื้นที่เข้าเขานะคะ พอดีมาเอ้า อ่าตอนที่เขาบินออกไปมันมีไข่กระเด็นมาหนึ่งฟองนะคะ ก็เลยเอ่อคิดว่า อ่าตรงเป็นหนังเขาพอเปิดดูค่ะนี้นะคะ นี่คือค่ะ รังของไก่ป่าค่ะ ไข่ก็เล็กกว่าไก่บ้านอยู่ประมาณเอ่อนิดหน่อยนะคะอ่า เล็กกว่านิดหน่อย นะก็ ถ้าเปรียบเทียบกับไข่นกกระทาก็ประมาณสัก สองสามเท่าค่ะสามเท่าของไข่นกกระทามีอยู่ห้าฟองค่ะนี่นะคะ นี่เป็นครั้งแรกของชีวิตของครูทัตเลยที่เห็นรังไก่ป่าดีใจมากๆเลยค่ะโอ้โหถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่มาเห็นนะคะ อ่ารังไก่ป่าค่ะ ค่ะก็มาให้ทุกท่านได้เห็นด้วยนะคะ นี่ยืนยันนะคะ เป็นสวนยางพาราค่ะ ไม่ได้จกตาหลอกเอาไก่บ้านมาเป็นไก่ป่านะคะ นี่ค่ะ เจ้าของน้องยอบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ไก่ป่าเยอะมากนะคะ เสียงไก่ขันนะคะ แล้วก็บางทีก็มาเจอเป็นฝูงเลยค่ะ อ่าพอดีนะโชคดีถือว่ามาเจอไข่ของเขาค่ะนี่รังไก่ป่าค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ รังไก่ป่าค่ะ อ๋อ โชคดีมากๆเลยค่ะ สุดยอดมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พาทุกท่านมาได้พบด้วยกันนะคะ พบรังของไก่ป่าซึ่งมันหายากมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย